ชื่อทรงรัตน์ กาเผือก อยู่ตำบลปงไฮ อำเภอเซกา แต่ก่อนเฮ็ดงานเป็นช่างเหล็ก ตีเหล็กแบบพิมพ์หล่อปูนจั่งซี้ล่ะ รู้สึกว่าเจ็บสันหลัง ปวดขึ้นมาถึงเอ็นงอนพู้นล่ะ อือ ยามนั่งจั่งซี้ นั่งโดนโดนนั่งเก้าอี้จั่งซี้ก็สิลุกยาก เจ็บหน้าขาจั่งซี้ อยากลุกยาก ตีนก็อยากเป็นรอย ขนาดใส่รองเท้าจั่งซี้ก็ยังใส่ยาก ขับรถไปเฮ็ดงานไกลไกลนี่ ไปบึงกาฬจั่งซี้ ไปตีเหล็กตีคาน สิปวดนำมือนี่ ปวดทั้งสองข้าง ปวดเข้ามาหาเอ็นงอน ไปหาหมอ หมอเพิ่นว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเพิ่นว่า เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง กินยาอันอื่นก็ ก็ทุเลาเบาบางอยู่ แต่ว่ากลับมาเฮ็ดงานเหล็กก็เป็นอีกคือเก่า เพราะว่าเราใช้กำลัง อ่า ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหั้นไปนี่จั่งซี้ ไปในเมืองในนาจั่งซี้ก็รู้สึกปวด ปวดนำมือนำหยังจั่งซี้ ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังแล้วก็มานั่งเบิ่งโทรทัศน์อยู่บ้านนี่ก็เห็นเขาโฆษณายานี่ ยาเคอร์วิกนี่ มาคือเป็นตาดีแท้ เป็นตาถูกกับโรคกับภัยเจ้าของแท้นะ ก็ลูกเฮ็ดงานอยู่อุดรก็เลยโทรไปบอกลูกว่าซื้อมาให้พ่อกินเบิ่งแหน่นะ ห่ามันถูกกับโรคกับภัยนะ ลูกก็เลยก็เลยโทรไปบอกลูก ให้ลูกสั่งมาให้กินลองเบิ่ง กินไปเบิดแผงแรกครับ กินแรกแรกนี่อยากปวดครับ อยากปวดนำกะตนกะโตเรานี่ล่ะ มันไหล่บ่จั่งว่า กินพอกินแผงที่สองก็อาการก็ดีขึ้น อ่า ต่อมาก็มาไปกรีดยาง อ่า ไปกรีดยาง ก็บ่รู้สึกเมื่อยนะครับ บ่ได้กินกาแฟเดะ กินยานี่ล่ะ ยามมื้อแลงกินก่อนอาหาร ไปกรีดยางช่วงตีสองตีสามเนี่ย บ่มึนนำมือนำหยังนะครับ แข้งขาก็ เอ้อ คล่องแคล่ว บ่มีอาการปวดเมื่อย ปวดสันหลัง ปวดหมู่นี้ก็บ่ บ่เป็นจักเทื่อคุมื้อนี้ กล้ามเนื้ออ่อนแรงจั่งซี้ก็หายไปบ่เป็นจักเทื่อ นั่งโดนโดนจั่งซี้ก็บ่เป็น แต่กี้นั่ง นั่งโดนบ่ได้ นั่งเก้าอี้จั่งซี้ ลุกขึ้นอยาก อยากเซถลาโลด อ่า แต่ค่ามากินยาเคอร์วิกที่ เอ่อ ลูกสั่งมาให้นี่ก็รู้สึกว่าอาการนี่ดี บ่เป็นอีกจักเทื่อว่าซั่นเถาะ ก็เลยกินเป็นประจำนะครับ ถ้าว่าพี่น้องที่เบิ่งรายการอยู่ อ่า ถ้ามีอาการจั่งผมเป็นอยู่นี่นะครับ ก็ให้ซื้อมากินลองเบิ่งนะครับ ยาเคอร์วิกนี่ครับ อ่า ถ้าอาการถ้ามันถูกกับโรคกับภัยของพี่ของน้อง